สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูสอนนรินทร์วรสารนะครับในวิชา ทัศนศิลป์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะครับ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทนะครับทับตัวอักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เพียงคำตอบเดียวนะครับ นักเรียนพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อใดเหมาะสำหรับ นำมาพิมพ์ภาพก้านดอกไม้ครับ กอไก่นะครับใบไม้ ขอไข่ดินสอ คอควายกิ่งไม้เล็กๆข้ององูเศษกระดาษ ข้อใดนะครับเหมาะสำหรับนำมาพิมพ์ภาพก้านดอกไม้นะครับ เราเลยคิดว่า ข้อไหนครับที่จะมาทำก้านดอกไม้ได้ครับกอไก่ ใบไม้ขอไข่ดินสอ คอควายกิ่งไม้เล็กๆข้ององูเศษกระดาษนะครับ ต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อใดครับไม่ควรปฏิบัติ กอไก่ นำเศษกระดาษไปทิ้งในถังขยะ ขอไข่นำผลงานไปให้คุณพ่อคุณแม่ดู ข้อคอควายล้างอุปกรณ์แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ข้ององูให้แม่ทำความสะอาดห้องเมื่อทำงานเสร็จ ข้อใดไม่ควรปฏิบัตินะครับนักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกเพียงคำตอบเดียวนะครับ กอไก่นะครับนำเศษกระดาษไปทิ้งในถังขยะขอไข่นำผลงานไปให้คุณพ่อคุณแม่ดู คอควายล้างอุปกรณ์แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยข้ององูให้แม่ทำความสะอาดห้องเมื่อทำงานเสร็จ ข้อที่สามนะครับ ข้อใดเป็นภาพพิมพ์จากดอกไม้ครับให้เรียนดูจากภาพนะครับ ข้อใดนะครับเป็นการพิมพ์ภาพจากดอกไม้นะครับนักเรียนสังเกตภาพครับ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ วัสดุในข้อใดนะครับไม่ควรนำมาใช้ในงานพิมพ์ครับ วัสดุในข้อใดไม่ควรนำมาใช้ในงานพิมพ์ กอไก่ กระจก ขอไข่ดินเหนียว ขอควายเศษผ้า ข้ององูใบไม้ วัสดุข้อใดนะครับไม่ควรนำมาใช้ในงานพิมพ์นะครับ กอไก่กระจกขอไข่ดินเหนียว คอควายเศษผ้าข้ององูใบไม้นะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อใดครับกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับภาพนี้นักเรียนสังเกตภาพก่อนนะครับ กอไก่นะครับเป็นภาพจากดินเหนียว ขอไข่เป็นภาพพิมพ์จากดอกไม้ คอควายเป็นภาพพิมพ์จากกระดาษชำระ ข้ององูเป็นภาพพิมพ์จากกระดาษตัด นักเรียนสังเกตภาพนะครับ นักเรียนคิดว่า น่าจะเป็นข้อใดครับ กอไก่นะครับเป็นภาพพิมพ์จากดินเหนียวนะครับ ขอไข่เป็นภาพพิมพ์จากดอกไม้ คอควายเป็นภาพพิมพ์จากกระดาษชำระ ข้ององูเป็นภาพพิมพ์จากกระดาษตัดนะครับ ข้อที่หกนะครับ อุปกรณ์ชนิดใดไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับงานพิมพ์ครับ ข้อกอไก่ พู่กัน ขอไข่ดินสอ คอควายถ้วยน้ำ ข้ององูสีโปสเตอร์ อุปกรณ์ชนิดใดครับไม่จำเป็นต้องใช้สำหรับงานพิมพ์ครับ กอไก่พู่กันจำเป็นไหมครับ ขอไข่ดินสอ คอควายถ้วยน้ำ ข้ององูสีโปสเตอร์ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ นักเรียนสังเกตภาพนะครับ ภาพนี้นะครับเกิดจากแม่พิมพ์ในข้อใดครับ นักเรียนดูภาพก่อนนะครับ กอไก่กบเหลาดินสอ ขอไข่จากกระดาษชำระ คอควายจากถุงพลาสติก ข้ององูจากกระดาษฉีก เป็นแม่พิมพ์อะไรครับ แม่พิมพ์จากกบเหลาดินสอหรือว่ากระดาษชำระ หรือว่าถุงพลาสติก หรือกระดาษฉีกครับ นักเรียนก็เลือกข้อที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะครับ ข้อที่แปดนะครับ ภาพพิมพ์ในข้อใดครับมีความโดดเด่นมากที่สุดนะครับ ภาพพิมพ์ในข้อใดมีความโดดเด่นมากที่สุดนะครับ นักเรียนสังเกตจากภาพนะครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับ การฝึกพิมพ์ภาพนะครับมีประโยชน์อย่างไรครับ กอไก่ช่วยฝึกให้เป็นคนซื่อสัตย์ ขอไข่ทำให้เขียนหนังสือได้ดีขึ้น คอควายช่วยฝึกสมาธิในการทำงาน ข้ององูทำให้เพื่อนๆรักและก็ชื่นชม การฝึกพิมพ์ภาพนะครับมีประโยชน์อย่างไรครับ กอไก่ ช่วยฝึกให้เป็นคนซื่อสัตย์ ขอไข่ทำให้เขียนหนังสือได้ดีขึ้น คอควายช่วยฝึกสมาธิในการทำงาน ข้ององูทำให้เพื่อนๆรักและก็ชื่นชม ต่อไปข้อที่สิบนะครับนักเรียนข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าต้องการภาพพิมพ์นะครับที่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับ นักเรียนควรเลือกแม่พิมพ์ในข้อใดครับ กอไก่ จากแม่พิมพ์ถุงพลาสติกนะครับข้อไข่ แม่พิมพ์จากดินเหนียว คอควายแม่พิมพ์จากดอกไม้ ข้ององูแม่พิมพ์จากเชือก ถ้าต้องการภาพพิมพ์นะครับที่มีรายละเอียดชัดเจนนะครับนักเรียนควรจะเลือกแม่พิมพ์ในข้อใดครับ กอไก่ แม่พิมพ์จากถุงพลาสติก ขอไข่แม่พิมพ์จากดินเหนียว คอควายแม่พิมพ์จากดอกไม้ ข้ององูแม่พิมพ์จากเชือกนะครับ ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ เอ สี่ หรือว่าใบงานก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะครับ ในช่วงนี้นะครับนักเรียนอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ รวมทั้งในสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับนักเรียนก็อย่าประมาทนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ